บัดนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สิบสี่ ข้าพเจ้าสุพัฒนาสุรินตา กรก๊อตโตะ สี่สองหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อ ในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิทรมาโนทานิปารมีหิจะทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสัคคะโมคคัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันทลิเขวิมาเน ทีเประเตจคาเม ตรุวนาคาหาเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลาทลาวิสเม ยคคันทัพพนาคา ติทันตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลอายัมพทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสาลัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโม สริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะวะสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิ ตะเถวะยะถาติทันเท เอกังวินา ตะทิตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจะจิเรนจิจิเรนจะ ปาตุภูตัง คัมภีระยาวิยานวิสยัง อติทุทธสัทถัง บินยูหิ ปันทิตะชะเนหิ วิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิ กะถันจุปะลพนียัง เกสันจิ สุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตัง มนสิ สุทธปสาททานัง ปุญญัตถิกา นามะสมุตตมะ ปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยยัง นิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสสยถัง สัมมากิเลสมละโทสะนะสิทธิยาจะ สาธุหิ อัฏฐกุสเลหุปะเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคมนียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุ นามัสสมานา ปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตา ตัฏฐานุปาริจริยาสถารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีภะเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุ เยโยเจทะ ธัมมวินยัมหิ ปะมาณภูโต โลกุตราพิสมโยนิยะโตสุโพชฌัง ตัสโสปะนิสยะ จะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโต สุป สาทากา สุปสาทการโร โย จักขุมา โมหะมะลาปะกัตโถ สามังวะ พุทโธ สุคะโต วิมุตโต มารัสสะปาสา วินิโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายะกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัทธุ ทัสเสสิ โลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นินยานิโกธัมมะทะรัสสธารี สาตาวโห สันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนา สุขตานุโคโย โลกัสสะปาปุปะกิเลสเชตา สันโตสันสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะ ธัมโม วิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะ ทัต อุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัส <coughs> นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการปะ ภาเวนะวิคัจฉุฉันตุ อุปัทวา นะโมการะนุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิ โหมิ เตชะวา